ที่ประสานมือ ถือไปบ้าง เออ
อยู่วัดละหารไร่นะครับ
ประสานมือถือไป
มากราบ
ก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วลูกนะเออ
หลวงปู่ทิม ไม่ได้มาประมาณสองปี
เราก็ต้อนรับกันไปเรื่อยๆสบายๆนะรอเวลา
วันนี้วันที่หนึ่ง
เออที่จะผ่านไปเพราะคณะกรรมการสองวันสามวันแล้ว
วันที่หนึ่งพศ สองห้าหกแปด
นะ ก็ได้ยืนต้อนรับ
คนเยอะมากเลย
เนี่ยโดยเฉพาะทางพระป่านั่นนะ มือทำไหวไปหมดแล้วนะ
เดี๋ยวเดินวน
ไปต้อนรับแก่บรรดาลูกหลานและท่านเคารพกันเรื่อย นะ พุทธศาสนาประสาทะไม่มีใครบังคับอยู่แล้ว
หลวงปู่ทิม
นะ เออ
เดินวนขวานรอบนะครับ
ไม่มีใครบังคับมันเต็มใจทำนะ เต็มใจทำเราจึงจะได้เห็นว่า พุทธศาสนิกชนคนใจบุญ วัดละหารไร่จะได้ต้อนรับแก่ท่าน แล้วเป็นหมื่นหมื่นคน นะหมื่นหมื่นคนวันนี้
เขาปลูกกระเบื้องยังไม่เสร็จเลย
ไม่แน่อาจถึงแสนก็รู้แหละ
ปลูกกระเบื้องด้านหลัง
นะครับ เออ
หลวงปู่ทิม
หลายท่าน
ปลูกกระเบื้อง
ที่มากันนั้น เราก็มานั่งพักผ่อนกันสักหน่อยนะตอนนี้บรรยากาศนั้น
นี่เขาปลูกกระเบื้องพื้น
ค่อนข้างจะสบายสบาย
ยังไม่เสร็จ
นะสบายสบายแล้ว ลูกหลานทุกท่าน จะได้มากันนะใครยังไม่ได้ปิดทอง ก็เข้ามารับธูปเทียนทองกันเลย นะดอกไม้ก็ยังสดสวย นะสดใสสดสวยกันอยู่ นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้อุ้มชูเอาจิตใจ
โอเค ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับ